กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้านองสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้านัองสวัสดี
บ
น้าน้องบ่
ค่ะ
ครับผม
น้าน้องครับผม
น้านองฝันดีครับบ่ได้ฝันมาหลายงวดเนาะครับตั้งแต่เขามา3ตัวเนาะครับเนาะ
เออ
งวดก่อนๆครับประมาณ2เดือนที่ผ่านมาครับแตก3ตัวครับพอเทือง
โอ้เคยได้สามตัวตรงๆ
ครับผม3ตัวโตดครับ
สามตัวโตด
ครับผม
อ๋อสามตัวเต็มๆครับผม
ครับผม แต่ก็บ่ฝันมาเลยครับมาตามอยู่แต่บ่ฝัน
อืม
แต่มามื้อนี้ถือว่าโชคดีเนาะครับ
ว่าโชคดีของ FC เนาะ
ครับ
ที่น้าน้องเพิ่นฝัน
งวดวันที่1กันยายนพศ2567ครับ มาถามกันเลยครับฝันแนวไหนครับคุณน้าน้องครับ
หือ
ฝันแนวไหนก็ครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
สิว่าจั่งใด
<laughs> นี่แหละครับเพิ่นก็ยังอายๆคือเก่าแหละครับสไตล์เพิ่นแนวนี้ เอาให้คิดก่อนครับ กำลังใส่หัวใส่ความคิดอยู่ครับ เว้าโลดครับบ่ต้องอายครับเว้าเลย
ฝันอยู่คืออั่นฝันว่าเจ้าที่เพิ่นมาบอกคือเก่านั่นล่ะ
เจ้าที่มาบอกคือเก่า
อืม
โอ้ เจ้าที่ผู้ชายหรือผู้หญิงครับน้าน้อง
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อืม
แม่นผู้เดียวกันบ่ครับที่เคยบอกเลขถูกนะครับ
เดียวกันนะ
โอ้ยคนเดียวกันพอเทือง เจ้าที่นี่เป็นเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะ
อืม
แม่นเจ้าปู่บ่ครับหรือจังไดครับนี่
โอ้เจ้า ให้เจ้าหน้านี่นะ
โอ้เจ้าให้เจ้าหน้า
ผีไห้ผีหน้า
พี่ให้พี่หน้า
อืม
เจ้าปู่นี่ก็สิอยู่ในบ้าน
แม่น
คุ้มเบิด
ปกปักรักษาหมู่บ้านแล้ว
ครับผมควบคุมเบิด
จะปู อันนี้เป็นผีไห้ผีหน้าอย่างสินะครับท่านผู้ชม
พี่หน้านี่สิคุ้มบริเวณแต่น้ำทงน้ำไห้น้ำหน้าบริเวณเจ้าของ
แม่น หน้าไผหน้ามันแล้ว
ครับผม แบ่งกันควบคุมคืออัน
เพิ่นมาหาน้องเพิ่นว่าจังไดแหน่ครับผม
การเมือง
มาหา บอกเลขอยู่
บอกเลข
อืม
บอกตัวไหนครับเอาเลยครับ
เพิ่นว่า66เพิ่นว่า
66
สามโตวนี่66
6 3ตัว
อืม
ห่วย
6 6 6
6 6 6 <laughs> เอา
อืม
FC ลองเบิ่งเด้อ66
มันเป็น ถ้าตัดสองตัวนี่ก็6996ก็ได้ใบอ่ะ
ครับผมแม่นครับ
อืม
อย่าลืมเก่าๆนำเนาะครับเนาะ
ว่า66หันหัว
อืม
แม่น
ครับ6 6 6 2ตัวล่างล่ะครับบาทนี่เอา
สองตัว65
6 5
65 สองตัวล่าง65 ครับ
ใครอยู่เป็นเด็กสวยงามอยู่เนาะครับพ่อเทือง
แม่น 666โอ้ยครับท่านผู้ชม
ผีผู้เฒ่า
แต่ว่าอย่าว่าได้ละ999 997ยังมี
แม่นครับผม
สามารถไปได้วัตถุยางคือว่าล่ะครับท่านผู้ชม
ครับ
อิหยังก็เป็นไปได้
สลากสัญจร ครับผม เจ้าที่ผู้ยิ่ง ครับ เคยมาบอกถือ3 ตัวครับ บ่ได้ฝันมาหลายเดือนเนาะครับน้าน้องเนาะ
บ่ได้ฝันมาเฮิงแหล้ว
ครับ นี่นอนทงไฮ่ทงนาอยู่ทงนาครับ FC
อันนี้เพิ่นอยู่
บ่ได้ขึ้นบ้าน
น้ำหน้าเด้เนาะ
ครับผมแม่นครับอยู่
อยู่น้ำไร่น้ำสวนอยู่น้ำหน้าไปเลยครับท่านผู้ชม สวนกับหน้าก็อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
เพิ่นก็นอนเฝ้าอยู่นี่เลยส่วนมากจะเป็นป่ามัน
ครับ เอาตัวเลขมาครับแอดมินมาให้น้าน้องเพิ่นเบิ่ง
แสดงว่าจะบ่ค่อยได้ขึ้นบ้านเลยแม่นบ่ครับผม
บ่
สินอนอยู่แต่กับนี่เลย
นอนกับน้านี่แหล้ว อยู่นา
ครับ
อยู่นี่ก็ซ้ำบ้านหลังหนึ่งคือว่าล่ะครับผมท่านผู้ชมบ้านหลังบ่ใหญ่เนาะเอาเบิ่งตัวเลขกับน้องๆครับผม
แม่นครับ ครับผม ครับผม
อันนั้นน้องเพิ่นถือไว้ให้เบิ่งครับ
FC ถือครับผมถือครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้าน้องครับเลข3ตัวครับตอง6ครับ FC 666ครับเอาลองเบิ่งเนาะครับ FC เนาะให้ตัดเลนกลับลงเป็นเลขเก้านำจักหน่อยเนาะครับ FC เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับส่วนเลข2ตัวนี่6556ครับ FC นี่ล่ะครับอยู่ในนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะนี่กลับลงเป็นเก้าหานำครับงวดวันที่1กันยายนพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าน้องครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ FC ครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ